โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการสอนโหลดเซิร์ฟ 4 King World Future City ในมือถือนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ผมได้สอนโหลดไปใน PC แล้วนะครับผมก็จะมาสอนโหลด ในมือถือด้วยนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นการอัดคลิปจากมือถือเลยเนาะก็ไม่มี คอมนะครับผม ก็ให้เราเข้าลิงก์เดิมมาเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับผมนี่ คลิปนี้ก็อาจจะเสียงแบบเสียงดังหรือเสียงแตกหรือมีเสียงรบกวนเข้าก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ จะเป็นลิงก์ที่เราต้องดาวน์โหลดนะครับผมคือตัวนี้เลยนะตัวนี้นะครับผมเห็นไหมดาวน์โหลด mobile นะครับผมแล้วก็อันแรกนะครับผมที่เป็นไฟล์ 1.37 MB นะครับผมให้เรากดสีเขียวไปตรงนี้นะครับผม ดาวน์โหลดไปนะครับผมก็จะขึ้นว่า ดาวน์โหลดไฟล์แล้วนะครับผมอันนี้คือผมมีแล้วเนาะก็ จะดาวน์โหลดไม่ได้อีกนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมถ้าเรา โหลดเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาที่ แอปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยว ให้เรามาที่แอปตรงนี้นะครับผมนี่เนาะ ก็ไปหาโหลดได้นะครับผมเขียนว่า ZIP ใน Play Store นะครับผมแล้วก็ เข้ามานะครับผมแล้วให้ไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็กดเข้าไป ของผมนะครับผมไฟล์จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้เนาะก็ให้เราแตะ ไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับผมแตะไปหนึ่งที่ แล้วก็กดตัวแรกนะครับผม แล้วก็กดติดตั้งไปได้เลย ก็จะเป็น launcher ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมเห็น mod ทั้งหมดแน่นอนนะครับผมอันนี้ได้เป็น launcher หรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจแอปอื่นก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับผมแล้วก็ให้เราเข้าไปที่แอปหนึ่งทีเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้ อนุญาตไปเลยนะครับผมขณะใช้แอปอนุญาตไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่ากำลังดาวน์โหลดไฟล์นั่นเองนะครับผมก็รอนิดนึงเนาะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถหรือเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ อันนี้ผมก็อัดแบบไม่มีไมค์นะครับผมไม่มีไมค์มือถือนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นว่าให้กรอกชื่อตัวละครนะครับผมก็จะกรอกชื่อตัวละครไปเลยเนาะ ก็จะเป็นแรปวินิเซียนะครับผมหลังจาก ที่ผมได้สร้างไปเนาะ ก็เป็น แรปวินิเซียนะครับผมแล้วก็ กดเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วกดไปที่กดเพื่อเริ่มเกมนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นเข้าเกมไปแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับผมก็กดการตั้งค่าไป จากนั้นก็เปิดอนุญาตและ แอปจากแหล่งข้อมูลนะครับผม แล้วกดออกมาแล้วก็กดติดตั้งไปได้เลยนะครับผมก็จะเป็นการติดตั้ง ตัวเกมนั่นเองนะครับผม ใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับผมให้กดไปที่ ลูกศรนะครับผมตรงนี้เนาะ นี่แล้วก็ยืนยันว่าจะติดตั้งนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ขึ้นเนี่ยก็ติดตั้งได้เลยนะครับผม จากนั้นก็กดเปิดได้เลยนะครับ แล้วกดต่อไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะเข้าเซิร์ฟนั่นเองนะครับก็กดตกลงไปได้เลยเนาะ นี่นะครับผมก็จะเป็น โปรไฟล์แบบว่าตอนเข้าเกมนะครับผมนี่เนาะ ก็จะเป็นแนวโรงเรียนโฟคิงนั่นเองนะครับผมเป็นเซิร์ฟ mod แน่นอนนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เรากรอกรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเข้าเซิร์ฟได้แบบนี้เลยนะครับเป็นเซิร์ฟ mod แน่นอนนะครับผมเล่นได้ 100% นะครับผมทำตามคลิปนี้เพียงไม่กี่นาทีนะครับผมก็เล่นได้แล้วสำหรับเซิร์ฟเวอร์ World of Future นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟแนว4 King นะครับผม World Future นั่นเองนะครับผมก็เปิดได้นานแล้วนะครับผมฐานผู้เล่นเนี่ยก็มีนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมไปดูได้ที่ คลิปรีวิวได้เลยนะครับผมมีสอนโหลดอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับฝากทุกคนกดไลค์ให้ผมด้วยนะ